สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ may ก็จะมาสอนวิธีการทำ Digital Planner นะคะ ในแอป Keynote ซึ่ง Digital Planner ที่ may จะมาสอนครั้งนี้นะคะ มันสามารถคลิกไปที่ชื่อเดือน แล้วมันก็จะลิงก์พาเราไปที่หน้าเดือนนั้นๆนะคะ may จะสอนแบบง่ายๆ basic basic กันก่อน ค่ะ อันดับแรกนะคะ เรากดไปที่แอป Keynote เลยค่ะ จากนั้นกดที่ปุ่มบวกที่มุมขวาบน แล้วก็จะเลือกกระดาษนะคะ may จะเลือกกระดาษเป็นพื้นหลังสีขาวนะคะ จากนั้นเราก็ลบกล่องข้อความทั้งสองกล่องเนี้ยออกเพื่อให้เหลือแต่หน้ากระดาษเปล่าๆ แล้วเราก็กดไปที่ปุ่มบวก ที่มุมขวาบนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เลือกที่ shape shape ก็คือตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมกับวงกลมซ้อนทับกันนะคะ แล้วเลือกที่สี่เหลี่ยมอันที่สองที่เป็นมุมโค้งมนนะคะ จากนั้นเราก็ทำการดึงกรอบสี่เหลี่ยมเนี้ยให้พอดีกับหน้ากระดาษ และเพื่อนๆเนี่ยจะเห็นจุดสีเขียวที่มุมซ้ายนะคะของกรอบสี่เหลี่ยม มันสามารถเพิ่มความโค้งมนของกรอบสี่เหลี่ยมได้ค่ะ may ก็จะเลือกประมาณนี้เนาะ จากนั้นเราก็มาเปลี่ยนสีปก อันนี้คือเราจะทำปกของ Digital Planner นะคะ เราก็เลือกสีที่เราต้องการเลย may จะเลือกเป็นสีนี้นะคะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำเป็นเหมือนรอยเย็บอะค่ะ ตรงขอบสมุดที่เวลาเราจะมีสมุดมันจะมีรอยเย็บของด้ายอยู่ใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็ copy สี่เหลี่ยมอันนี้ แล้วเราก็วาง แล้วเราก็ขยับให้มันเท่ากับสี่เหลี่ยมอันเก่านะคะ คราวนี้เรากดไปที่รูปแปรงค่ะ แล้วเราก็เลือก border ก็คือสร้างกรอบให้มัน เลือกสีก่อน ถ้า may เลือกออกสีออกแดงๆส้มๆพีชๆอย่างนี้นะคะ may ก็จะเลือกกรอบที่มันเป็นสีแดงเข้มแบบนี้ เรามาเลือกความหนา แล้วก็เลือกสไตล์ ต้องเลือกเป็นเส้นปะนะคะ ถึงจะสวย may เลือกเป็นเส้นปะอันที่3 จากนั้นเราก็มาทำการลดขนาดของกรอบนะคะ ลดลงมานิดเดียว เพื่อให้อยู่ ข้างใน คราวนี้นะคะเราก็จะมาสร้าง หน้ากระดาษ ของ Digital Planner นะคะ may ก็จะ Copy กรอบสี่เหลี่ยมที่เป็นเส้นประแล้วก็วาง ที่ Copy แล้ววางคือ may อยากได้ความโค้งมนที่มันเท่ากัน เพราะ may กลัวว่าถ้าเรา may สร้างกรอบสี่เหลี่ยมใหม่เนี่ย ความโค้งมนน่ะมันจะไม่เหมือนเดิม ค่ะจากนั้นนะคะเราก็มาเลือกกรอบ แต่ may จะเลือกออกเป็นสี เทาๆ แล้วก็เลือกสไตล์เป็นเส้นขีดตรงธรรมดาที่ไม่ใช่เส้นปะนะคะ สีออกเทาๆอ่อนหน่อยนะคะ แล้วก็ เติมสีเข้าไป เมื่อกี้ก็คือเราไม่ได้เติมสีใช่ไหม คราวนี้เราจะมาเติมสี ก็คือเติมเป็นสีขาว คราวนี้เราก็จะลาก ข้างบนกับข้างล่างอ่ะ ให้เลยมานิดนึง แล้วก็ ลากข้างๆให้เข้ามาเยอะหน่อย เว้นพื้นที่ไว้เพื่อที่จะสร้างแท็บของเดือนนะคะ เวลาเพื่อที่เราจะคลิก ไปที่เดือนนั้นๆนะคะ may จะทำให้มันเป็นเหมือนมันมีหลายหน้ากระดาษ ก็คือด้วยการที่ may ก๊อปอันเดิม แล้วก็กดวาง แล้วก็ ลดขนาด ของขอบข้างๆเข้ามานิดเดียวนะคะ นิดเดียวจริงๆ แล้ว may ก็ทำซ้ำอีกอันหนึ่งนะคะ ให้มันดูเหมือนมันมีหลายหน้ากระดาษเนาะ ให้มันเหมือนสมุดจริงมากที่สุด เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ จากนั้น เราก็มาสร้างอีกหน้ากระดาษหนึ่ง เพื่อที่จะทำแท็บ เดือนนะคะ ทำแท็บข้างๆ คราวนี้นะคะ เราก็มาสร้างกรอบสี่เหลี่ยม แต่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบเล็กๆนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย ประมาณนี้ may ก็จะทำประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ก๊อป อันดับแรกเราเลือกสีก่อน ถ้าเลือกสีที่เราพอใจก่อน เราใส่สีใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะ Copy แล้วก็วาง ต่อๆกันทั้งหมด 6 ชิ้นก่อนค่ะ ต่อกันเป็นแถวยาวๆอย่างนี้แถวแนวนอนนะคะ เป็น 6 ชิ้น เมื่อเราได้แท็บแนวนอนแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะทำการใส่ชื่อเดือนแต่ละเดือนเป็นภาษาอังกฤษหรือใครจะทำเป็นภาษาไทยก็ได้ แต่ may ทำเป็นภาษาอังกฤษ พอเราใส่ชื่อเดือนไปแล้ว เราก็กดที่รูปแปรง เราสามารถเลือกฟอนต์ที่มีในเครื่องของเราได้นะคะ เลือกฟอนต์ เลือกขนาด เปลี่ยนสี อะไรแบบนี้ค่ะ may ก็เลือกฟอนต์ง่ายๆเอาละกันเนาะ เพื่อความรวดเร็วของวิดีโอนะคะ ก็เลือกเป็นง่ายๆไปก่อนละกัน เมย์ว่าเมย์พิมพ์เป็นชื่อเต็มดีกว่า คราวนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ เลือกสีเลือกฟอนต์อะไรได้เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมเลยทั้ง6แถบนะคะ ก็เรียงตามเดือนไป 6 เดือนแรกก่อน เมื่อเราทำครบทั้ง 6 เดือนแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะก๊อป 6 เดือนเนี้ย มา วางอีก เพื่อจะทำ 6 เดือนหลัง เวลาก๊อปหลายๆอันใช่ไหมคะ เรากดค้างที่อันแรก แล้วจากนั้นนะคะ เราก็กดเชฟที่เราต้องการได้เลย คราวนี้เราก็เปลี่ยนชื่อเดือน เป็น 6 เดือนหลัง เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เมย์ก็จะจัดกรุ๊ปก่อน เดือนแรกเราคลิกทั้งหมดแล้วเราก็กรุ๊ปได้เลย แล้วก็หมุนให้เป็นแนวตั้ง เพราะเราจะวาง ในแถบข้างๆของสมุดนะคะ ส่วนอันเนี้ยเมย์หมุนผิด เดี๋ยวเมย์ต้องหมุนกลับอีกด้านหนึ่ง คราวนี้เราหมุนแล้ว เราก๊อปมาวาง ในหน้าแรก จากนั้นเราก็ย่อขนาดให้มันพอดีกับหน้ากระดาษนะคะ แล้วก็จัดเรียงให้มันสวยงามตามชอบเลย จากนั้นเราก็ก๊อปอันที่เป็น 6 เดือนหลังนะคะมา แล้วเราก็หมุนเอาไว้ข้างๆแบบนี้ เราทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ย่อให้มันพอดีกับขนาดหน้ากระดาษ จะเอากว้างแค่ไหน จะเอายังไงแล้วแต่ ค่ะเมื่อเราวางอะไรจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาทำลิงก์ ที่หน้าเดือนนั้นๆ อันดับแรกคือเราจะต้อง ungroup เพราะถ้าไม่ ungroup มันจะลิงก์ไม่ได้ แต่ก่อนที่เราจะทำการลิงก์นะคะ เราจะต้องมาเพิ่มหน้ากระดาษกันอีก 11 หน้านะคะ รวมทั้งหมดเนี่ยเป็น 13 หน้า เมื่อเราเพิ่มหน้ากระดาษเสร็จเรียบร้อยนะคะ คราวนี้เราจะมาทำลิงก์ วิธีการลิงก์ เดือนไปที่หน้ากระดาษนั้นๆนะคะ เดือนแรก January เราก็จะลิงก์ไปที่หน้า 2 February ก็จะลิงก์ไปที่หน้า 3 March ก็จะลิงก์ไปที่หน้า 4 ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ลิงก์ไปเรื่อยๆ จนครบ 12 เดือนนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว เราก็ กดเป็นพื้นดำๆอะค่ะ กดเข้าไปนะคะ มันก็จะมีคำว่า select all คือเราเลือกตรงว่า select all เลยค่ะ แล้วเราก็ทำการ copy จากนั้นเราก็จะนำไปวาง ทั้ง 12 หน้ากระดาษ เรากดวางกดวางทั้ง 12 หน้ากระดาษได้เลยนะคะ ค่ะคราวนี้นะคะเราก็ทำลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิดีโอต่อไป may จะมา ทำการใส่ ตารางปฏิทิน ของ 12 เดือน แล้วก็สอนวิธีการใช้ วิธีการ Export นะคะในวิดีโอหน้า เพราะว่าวิดีโอนี้ may กลัวมันยาวไปก็เลยตัดครึ่งหนึ่งเพื่อไปทำ EP ที่ 2 นะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพจ Diary with GoodNotes ด้วยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ may ก็ลาไปก่อน แล้วไปเจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ